เช้านี้ที่ภูผาม่านโฮมสเตย์เบิ่งแหน่ล่ะ งามบ่อุ้ยงามงามอยู่ท่ามกลางภูเขากับนาข้าวเด้อทุกคนพระอาทิตย์กำลังสิขึ้น ตอนนี้หกโมงพู้นที่พักยายต่อยเห็นบ่พู้นพู้นที่พักค้างคืนมื้อนี้เปลี่ยนที่นอนเด้อมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศดีๆ เปลี่ยนที่นอนพู้นภูเขาเห็นบ่มีแต่ภูเขาเด้ทุกคน เห็นไหมเห็นไหมที่นอนก็น่านอน นี่เวลาย่างไปที่นอนนี่สะพานสะพานรักสารสิน <laughs> บ่แม่นดอกว่า นี่พู้นอันนี้ก็ภูเขา เดี๋ยวสิแพนสามร้อยหกสิบองศาซาๆเนาะทางนี้ทางทิศตะวันออกพู้นพารามอเตอร์ มาอีกแล้วงามบ่งามบ่สวยไหมสวยไหมแดดกำลังออกหกโมงแดดออกแล้วทุกคนภูเขาเด้ภูเขา Good morning งามบ่คะงามบ่พู้นเจ้ข่อยกำลังถ่ายวิดีโอพู้นเขาแล่นพารามอเตอร์สำรวจอิหยังบุทุกคนขึ้นสูงขนาดเลย แดดกำลังออกนาข้าวก็สดชื่นหมอกลง หมอกลงหมอกลงเบิ่งสิเบิ่งให้เบิ่งหมอกเบิ่งยอดเขาเด้อทุกคนเห็นบ่หมอกนี่แหมนี่แหม <laughs> เห็นบ่ <laughs> หยดหมอกไหมนี่ไหมหยดหมอกโอ้บรรยากาศเขาออกพรรษาเขาออกรวงนะทุกคนเนาะเขาสูงสูงเลยพุ่นน่ะ ประมาณน่าสิเมตรกว่าสูงคักขนาดเขางามพุ่นน้ำค้างบนเขาเรียกอะไรไม่ใช่ยอดหญ้านะนี่น้ำค้างบนยอดข้าว <laughs> เห็นปะนี่โอ้บรรยากาศ บรรยากาศดีๆ ที่ภูผาม่านโฮมสเตย์ที่พักเต็มแขกหลาย มาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ ยายต้อยเปลี่ยนที่นอนเด้อบัดนี้เด้อ เปลี่ยนที่นอน อ่ะ เบิ่งหมดแล้ว เป็นจั่งใดบรรยากาศเป็นตามาเที่ยวบ่ ตัดสินใจเด้อค่ะเด้อ